นักเรียนครับ นักเรียนทุกคน กิจกรรมปฏิบัติจิตภาวนา วันนี้เพื่อระลึกถึงคุณของมารดาแม่ เราทุกคนนั้นมีแม่นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับประมาณสักสิบห้านาทีกิจกรรมนี้เพื่อระลึก ถึงคุณของมารดา ให้เราท่านทั้งหลายนะครับ ตั้งตัวตรงนั่งขัดสมาธิ นั่งคูบัลลังก์เท้าขวาทับเท้าซ้าย ตั้งใจนะครับวันนี้ เราปฏิบัติหนึ่งปีเราระลึกถึงแม่เรา ให้เต็มที่ เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล ตั้งกายให้ตรงมือขวาทับมือซ้ายนะครับ เชื่อว่าทุกคนมีแม่นะครับวันนี้เราขอทำความดีเพื่อแม่สักสิบห้านาทีระลึกนึกถึงบุญคุณของแม่ นะครับ ตั้งกายให้ตรงแล้วหลับตาครับหลับตาเบาๆยืดตัวขึ้นครับ อย่านั่งหลังค้อมอย่านั่งหลังงอ ยืดตัวขึ้น หลับตาเบาๆรวบรวมกำลังใจมาสู่กาย ข้างหลังยังไม่ยังมีกระดุกกระดิกอยู่นะครับข้างหลัง ทำความดีเพื่อแม่วันนี้ตั้งใจเต็มที่นะครับใช้เวลาไม่นาน หลับตาเบาๆระลึกนึกถึงบุญคุณของแม่ระลึก นึกถึงใบหน้าของแม่เรา แม่ผู้ให้กำเนิดเรามา แม่นะครับแม่ แม่แม่แม่ คำว่าแม่ แม่คำนี้มีความหมายครับ มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ไออุ่นทั้งกายใจ เป็นผู้ให้ทุกสิ่งไซไม่รามือ ครับ กรบทนี้ คือเสี้ยวหนึ่งของพระคุณแม่ ซึ่งมีอีกมากมายที่พรรณนายังไงก็พรรณนาไม่หมดพรรณนาพระคุณแม่ ไม่มีวันจะทดแทนพระคุณแม่ได้หมดนะครับพระคุณแม่นั้นมีประมาณหาที่สุดไม่ได้ ท่านอุปมาว่า แม้สมมติเอาแผ่นดินสิ้นแห่งหน เป็นหมึกก้อนขนละลายในสายชน จนเต็มล้นมหาสมุทรสุดนาที แล้วเอาเขาพระสุเมรุที่เด่นล่า เป็นปากกาจุ่มหมึกบันทึกที่ เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวาดความดี แล้วเขียนชี้บุญคุณท่านมารดา เขียนจนสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร เขียนจนสุดพระสุเมรุที่เด่นล่า ก็ไม่สิ้นสุดบุญคุณคุณมารดา นักเรียนที่รักทั้งหลายครับ ในขณะที่เรา มาเรียนหนังสือที่วัดโสธร บางทีเราอาจจะ ท้อแท้ เหงา เบื่อหน่ายต่อการเรียน แต่พวกเราเคยคิดไหมครับว่า ลองนึกทบทวน ตอนที่เรายังเป็นเด็กสิครับ ใครครับที่อุ้มเราแนบอก กอดพวกเราที่แนบอก ยังจำไออุ่น ไออุ่นของแม่ ได้ไหมครับ แม่อุตส่าห์สั่งสอนบอกกล่าวฝึกให้เรานั้น ได้รู้ เบื้องต้น มือนุ่มๆของแม่นั้นคอยปกป้องเรา จับประคับประคองให้เราตั้งแต่เล็กจนโต ฝึกให้เรานั้นก้าวเดินไปได้ ก่อนนอน แม่จะร้องเพลงกล่อม กล่อมให้เราหลับนอนอย่างมีความสุข สายตาของแม่นั้นเอื้ออาทร ท่านส่งความรักความปรารถนาดี บางทีท่านก็เล่านิทาน หลายเรื่องที่ท่านเล่านิทานก่อนนอนจนเราหลับ คำพูดสุดท้ายที่ท่าน จะจากพ่อแม่มาที่นี่ หลายท่านยังจำได้ คำสั่งที่แม่ ตะโกนสั่งให้ลูกเพื่อความ ความหวังของแม่ แม่นั้นอยากจะเห็น ความประสบความสำเร็จของเรา พวกเราลองย้อนมอง ย้อนไป ที่บ้านตัวเอง ครั้งสุดท้ายเราเจอพ่อแม่เรา ท่านแต่งชุดอะไร ดวงตาของท่านมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ ลองลองมองให้เห็นภาพดวงตาของแม่เรา ภาพของพ่อเรา แม่ที่คอยเลี้ยงดูเราจนกระทั่งจนบัดนี้ แต่หลายคนนั้นไม่เคยนึกถึง มัวแต่คิดละเลงเพลิดเพลินสนุกสนาน หลายคนนั้นกลับทำตัวไม่ดี ไม่เคยนึกถึงพระคุณท่านเลยแม้แต่สักนิด ก่อนที่เราจะมา สายตาท่านอ้อนวอนอยากจะเห็นความสำเร็จของเรา เราลองนึกถึง สายตาของท่านสิครับ ความปรารถนาดีของท่าน อยากจะเห็นลูกนั้นสำเร็จ สำเร็จการศึกษา คำว่าแม่นั้นเป็นคำที่สั้นๆ ที่ทุกคนไม่เคยนึก ไม่เคยฝัน ไม่เคยให้ความสำคัญกับคำนี้เท่าไหร่นัก แต่ว่ามันมีความหมายมากมาย แม่เป็นครูคนแรก เป็นบุรพาจารย์คนแรก สอนให้เรานั้นรู้จักสิ่งต่างๆ คอยอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมาตลอด ตั้งแต่อยู่ในท้องจนคลอดออกมา แม่ก็ยังรักลูกอยู่เสมอ แม้ว่าลูกนั้นจะทำผิดขนาดไหน ก็ไม่เคยโกรธ ให้อภัยเสมอมา